สวัสดีค่ะ วันนี้ก็มาพบกับ Ying's Lively อีกเช่นเคยนะคะ วันนี้นะคะก็แบบว่าอยากจะแบบว่ามาพูดคุยในบรรยากาศแบบชิลๆสวนข้างบ้านอะไรอย่างนี้ 3 EP แรกอะหญิงก็พาไปชมธรรมชาติแล้วพาไปเที่ยววัดแล้วสำหรับด้านในอาคารนะคะ ก็มีภาพวาดปริศนาธรรมนะคะ
คือเราได้เห็นแบบว่าพืชพันธุ์นานาชนิดที่แบบยังอุดมสมบูรณ์อยู่ทั้งสองฝั่งคลองเลย
แล้ว อันนั้นก็เป็นความสุขทางด้านจิตใจกันไปแล้วเนาะทีนี้วันนี้อยากจะมาพูดถึงการรักษาสุขภาพกายกันบ้างนะคะ ย้อนกลับไปเมื่อ 3-4 ปีก่อนนะคะ หญิงเป็นคนที่สุขภาพแย่มากนะ เข้าโรงพยาบาลทุกๆ 3 เดือนเลยก็ว่าได้ ปวดหัวตัวร้อนมีไข้แบบบางทีก็ปวดท้อง ขับถ่ายไม่ดีด้วยค่ะ เกือบจะเป็นริดสีดวงด้วยซ้ำนะ แล้วก็บางทีก็ไปส่องกล้องนะคะ ก็เจอแผลในกระเพาะอาหาร สาเหตุมาจากหลายอย่างค่ะ ก็แบบมีความเครียดด้วย ดื่มน้ำน้อยพักผ่อนไม่พอทานอาหารรสจัดอะไรประมาณนั้น วนเวียนอยู่อย่างนั้นนะแบบไม่หยุดเลยจนได้มีโอกาสมาติดตามอาจารย์ท่านหนึ่งนะคะ อาจารย์ท่านนี้นะคะ แนะนำการเปลี่ยนแปลงพฤติกรรมในการบริโภคในชีวิตประจำวัน โดยที่เราไม่ได้เสียค่าใช้จ่ายอะไรเลยนะคะ ตัวหญิงเองหญิงก็ติดตามอาจารย์มา แล้วก็ปฏิบัติอย่างเคร่งครัดมาแล้วเนี่ย4 ปี หญิงรู้สึกแบบคือตัวเองแข็งแรงขึ้นมากเลยค่ะ สุขภาพดีขึ้นมาก ไม่ได้ไปโรงพยาบาลบ่อยๆ แบบเก่าแล้ว ไปเดินไฮกิ้งเดินป่าอย่างเงี้ย4 5 6 7 ชั่วโมงก็เดินได้ ถามว่าเหนื่อยไหมก็เหนื่อยนิดหน่อยค่ะ กลับมาพักตื่นเช้าขึ้นมาก็มีความรู้สึกว่าแบบสดชื่นฟื้นตัวได้เร็วอะไรแบบนี้ ทำงานก็ไม่เครียด พอสุขภาพกายเราดีปุ๊บ เราก็ทำให้สุขภาพใจเราดีด้วย หญิงก็อยากจะแบบว่าขอแชร์ประสบการณ์ดีๆแบบนี้ให้กับเพื่อนๆ ได้รู้กันว่า หัวใจหลักสำคัญของการมีสุขภาพที่ดีนั้นคืออะไรสำหรับหญิงนะคะ งดของต้องห้ามนะคะ มี 5 อย่าง อย่างแรกเลยค่ะ ก็คือผลิตภัณฑ์จากนมวัวค่ะ เพราะผลิตภัณฑ์จากนมวัวเนี่ยจะทำให้เราแบบว่าเป็นกรดแล้วก็ย่อยยากนะคะ อย่างที่2ค่ะ ขนมปังค่ะ ขนมปังเนี่ยนะคะเป็นอาหารที่มียีสต์นะคะ ซึ่งลดภูมิคุ้มกันของร่างกายนะคะ เมื่อก่อนเนี่ยเวลาหญิงป่วยหญิงชอบเป็นเริมเพราะอะไรนอนพักผ่อนน้อยดื่มน้ำน้อยอะไรแบบนี้ค่ะเราก็แบบไม่รู้ใช่ไหมคะเราก็ทานขนมปังเป็นปกติ ก็แบบว่าก็ไม่หายสักที แต่พอหญิงหยุดขนมปังเนี่ยหญิงไม่เป็นเริมมา 3-4 ปีแล้วนะคะ อย่างที่3ก็คือเห็ดเนี่ยนะคะเป็นพืชตระกูลรา เขาจะมาลดภูมิคุ้มกันในร่างกายของเรา โดยเฉพาะผู้หญิงค่ะ ใครที่แบบว่ามีอาการตกขาวคันนู่นนี่นั่นอะไรเงี้ยลองดูค่ะ ถ้าเกิดชอบทานเห็ดลองหยุดสักพักดูสิคะแล้วจะดีขึ้นแบบที่แบบว่าอุ๊ยเซอร์ไพรส์อย่างนี้เลยค่ะ อย่างที่4นะคะก็คือหวานทุกรูปแบบค่ะ เพราะว่าความหวานเนี่ยทำให้ร่างกายเนี่ยเป็นกรดนะคะ เกิดความเสื่อมภายในแล้วก็มีการอักเสบด้วยนะคะ แล้วก็อย่างสุดท้ายค่ะที่แบบซีเรียสเลยก็คือ ผลิตภัณฑ์จากถั่วเหลืองค่ะ ฟังดูจะงงใช่ไหมคะ แต่ลองดูค่ะ เพราะว่าถั่วเหลืองเนี่ยทำให้เราอะย่อยยากดูดซึมสารอาหารไม่ได้ด้วยนะคะ ส่วนชากาแฟน้ำอัดลมหรือว่าแอลกอฮอล์ต่างๆเนี่ยคือเป็น basic ที่เราทราบกันดีอยู่แล้วว่าไม่ควรนำเข้าร่างกายถูกไหมคะ ความสำคัญในการดูแลสุขภาพกายนะคะสำหรับหญิงมีทั้งหมด 5 อย่างเลยค่ะสำคัญมากๆเลย 1. การกินค่ะ กินยังไงทานยังไงเราเป็นแบบนั้น 2. การออกกำลังกายค่ะ ออกกำลังกายให้สม่ำเสมอนะคะ สัปดาห์หนึ่งอย่าต่ำกว่า 3 วันนะคะ แล้วก็ 3 ค่ะ การพักผ่อน พักผ่อนเนี่ยให้เพียงพอนอนประมาณ4ทุ่มเพราะว่า4ทุ่มถึงตี 2เนี่ยมันจะเป็นแบบว่าช่วงเวลาของ growth hormone เขาหลั่งมาใช่ไหมคะจะได้ไม่แก่ไงคะแล้วก็ข้อ 4 ค่ะ เรื่องของการใช้ชีวิตค่ะ ใช้ชีวิตต้องแบบไปในเวที่แบบว่าแบบคือแบบรักษาสุขภาพกายรักษาสุขภาพจิตด้วยนะคะ แล้วก็สุดท้ายค่ะสำคัญมากที่สุดเลยอันนี้เหมือนกันนะคะ ก็คือสุขภาพใจค่ะ ถ้าเกิดสุขภาพจิตดีนะคะ อะไรก็ดีนะคะ ไม่ว่าคุณจะมีเงินทองมากมายขนาดไหน แต่สภาพจิตใจไม่ดีนะคะ เกิดความเครียด สุขภาพกายมันก็ไม่ดีไปด้วยค่ะ อะไรประมาณนั้นจ้า เดี๋ยววันนี้มีสูตรซุปต้มกระดูกนะคะ มาแบบว่าโชว์ให้ทุกคนดู ทานเพื่ออะไรคะ อันนี้ทานเพื่อแบบลดหวัดคัดจมูก แล้วก็แก้เสมหะด้วยคือแบบลดเสมหะ เพราะว่าโอเค หญิงสุขภาพแข็งแรงก็จริงแต่อย่าลืมว่า ค่า PM 2.5 ในกรุงเทพเนี่ยค่อนข้างโหดพอสมควรค่ะ บางทีนอนตอนกลางคืนเราก็รู้สึกแบบว่าแสบคอระคายเคืองคอ แล้วก็รู้สึกมีเสมหะ ทีเนี้ยอาหารเมนูนี้จะช่วยให้ทุกคนรู้สึกโอเค โล่งโปร่งขึ้นแล้วก็ลดเสมหะได้ด้วยนะคะ เดี๋ยวเราไปดูกันค่ะว่าคือเมนูอะไร ตามมาจ้า สำหรับเมนูวันนี้นะคะ ที่หญิงจะมานำเสนอให้ทุกคนได้แบบลองทำทานกันดูนะคะ ก็คือเมนูซุปกระดูกค่ะคำว่าซุปกระดูกนี้กระดูกอะไรก็ได้นะคะ แต่สำหรับหญิงอะวันนี้หญิงใช้เป็นกระดูกหมูค่ะ แต่ว่าเพื่อนๆอะถ้าเกิดเพื่อนคนไหนเป็นอิสลามนะคะ ก็ใช้กระดูกไก่ก็ได้ค่ะ หรือว่ากระดูกของวัวก็ได้นะคะ ไม่เป็นไรค่ะ วัตถุดิบของเราก็จะมีนี่นะคะ กระดูกหมูจ้า มันฝรั่งจ้า อันนี้ปอกเปลือกล้างแล้วเนาะหัวหอมใหญ่จ้ะมะเขือเทศลูกใหญ่เด้อ แล้วก็รากผักชีค่ะ เม็ดพริกไทยเด้อ แล้วก็อันนี้คือเกลือหิมาลัยนะคะ สีชมพูนี่จ้า หอมแดงด้วยแล้วก็กระเทียมด้วยนะคะ เดี๋ยวตอนนี้ก็จะหั่นทุบๆกันก่อนนะคะ ถ้าเป็นของ พวกหอมแดงกับกระเทียมนี่ก็ต้องทุบกันนิดนึงค่ะ ประมาณนี้เนอะ เมนูนี้ก็แบบว่าทานได้บ่อยๆเลยนะ น้ำสต๊อกของเขาเนี่ยเราสามารถเก็บไว้เป็นน้ำสต๊อกได้นะคะ เอาไปทำอาหารอย่างอื่นก็ได้ โดยที่ไม่ต้องใช้แบบว่า ผงชูรสผงปรุงรสหรือว่าอะไรที่แบบว่าเป็นเคมีนะคะสำหรับอันนี้ก็หั่นเป็นลูกเต๋างามๆจ้ะ หอมหัวใหญ่แบบนี้จ้ะ เลย หั่นมันฝรั่งคือหญิงอะไม่ทำเยอะนะคะทำหม้อเล็กๆเพราะว่า เนี่ยค่ะอยู่กับคุณแม่แค่2คนค่ะก็ทำเล็กๆก็พอประมาณนี้จ้ะ โอเค ประมาณนี้ด้วย ตอนนี้เราก็ตั้งน้ำให้เดือดอยู่นะคะพอน้ำเดือดเสร็จแล้วเราก็ใส่เกลือไปสักหน่อยนะจ๊ะใส่เม็ดพริกไทย ไปประมาณนี้จ้ะใส่รากผักชีลงไปนะจ๊ะจะได้หอมๆจ้ะแล้วนี่เราก็ใส่หอมแดงไปเลยจ้ะหอมแดงกับกระเทียมก็ใส่ไปก่อนเลย ชึบโอเคนี่แหละค่ะ เดี๋ยวอีกสัก10 นาทีนะคะเราก็จะมาใส่กระดูกหมูกันค่ะ เราก็ใส่กระดูกหมูกันจ้า โอเค กระดูกของเขาเนี่ยมันก็จะแบบว่ามีคอลลาเจนในตัวไง แบบว่าก็มีประโยชน์สำหรับเรามากๆเลยเราก็จะเคี่ยวกระดูกหมูอย่างเงี้ยประมาณ1ชั่วโมงนะคะเดี๋ยว1ชั่วโมงเดี๋ยวเรามาดูกันค่ะว่าเราจะใส่อะไรกันลงไปนะคะ หลังจากที่เราเคี่ยวกระดูกหมู1ชั่วโมงแล้วเราก็จะมาใส่มันฝรั่งนะคะอันนี้หญิง Lively ล้างมือสะอาดแล้วนะตัวเองแล้วก็ตามด้วย หอมหัวใหญ่เทเลยไปจ้ะแม่เทลงไปเลยจ้ะใส่มะเขือเทศจ้ะใส่ไปให้หมดเลยจ้ะโอเค เคี่ยวทั้งหมดทั้งมวลเนี่ยต่ออีกประมาณครึ่งชั่วโมงนะคะสารอาหารแบบว่าคอลลาเจนที่อยู่ในกระดูกอ่ะเขาจะได้ออกมาแล้วก็ประโยชน์ก็จะได้อยู่ในน้ำซุปนี้เลยค่ะหม้อนี้ค่ะสารอาหารสิ่งมีประโยชน์ล้วนๆจ้ะเดี๋ยวอีกครึ่งชั่วโมงเรามาเปิดดูกันจ้ะว่าจะหอมอร่อยขนาดไหนนะจ้าทั้งหมดรวมกันแล้วก็ประมาณชั่วโมงครึ่งนะคะเคี่ยวกระดูกหมู1ชั่วโมงนะคะแล้วก็ที่เหลือก็อีกครึ่งชั่วโมงค่ะได้ที่แล้วจ้ะเราก็มาชิมกันเลยจ้ะแต่ว่าหญิงอ่ะตักชิมดูก่อนตักไม่เยอะนะคะเพราะว่าวันนี้อาหารเยอะค่ะ นี่ค่ะแล้วก็มาชิมกันเด้อ มาใกล้ๆเลยจ้า จะให้ดูว่า ข้าวเนี่ยหญิงก็ไม่ได้กินข้าวขาวนะคะกินข้าวแบบว่าข้าวไรซ์เบอร์รี่หรือว่าข้าวกล้องอะไรอย่างเงี้ยเพราะว่ามีประโยชน์ค่ะข้าวขาวข้าวขัดสีเนี่ยเขาจะแบบว่าเปลี่ยนเป็นแป้งเป็นน้ำตาลเนาะอันนี้เราก็มาทานแบบได้วิตามินด้วยนะคะขับถ่ายง่ายด้วยส่วนอันนี้คือข้าวสังหยดพัทลุงค่ะซื้อมาจากในสนามเขาค่ะทีนี้ก็จะชิมซุปกระดูกของเราจ้า รสชาติเป็นยังไงจ้า ว้าลืมเป่าร้อนมากเลย รสชาติกลมกล่อมจ้ะ มันเลิศมากนะ ใส่แค่เกลือหิมาลัยตอนแรกไม่ได้ใส่น้ำปลาไม่ได้ใส่ชูรสไม่ได้ใส่ผงปรุงอะไรใดๆเลยนะคะธรรมชาติล้วนๆจะแบบว่าปรุงแต่งให้น้อยที่สุดเลยค่ะอย่าลืมนะคะว่าเมนูนี้นะคะ เขาก็จะมีคอลลาเจนน่ะอยู่ในน้ำซุปอยู่แล้วมาจากแบบว่าสิ่งที่มีประโยชน์ที่เราใส่ลงไปอะค่ะแล้วก็เก็บไว้เป็นน้ำสต๊อกเพื่อทำอาหารเมนูอื่นๆได้ด้วยโดยที่ไม่ต้องใช้ผงปรุงรสหรือสารเคมีใดๆเลยนะจ๊ะพอเราทานปุ๊บนะคะ ตามด้วยโยเกิร์ตมันเป็นสูตรค่ะเป็นสูตร ช่วยลดเสมหะค่ะแล้วก็มีความโล่งโปร่งสบายในการหายใจด้วยแล้วก็เมนูทั่วไปนะคะวันนี้ก็แบบมีปลาเผาค่ะแล้วก็มีปลานึ่งอันนี้คุณแม่ทำนะคะแต่ว่าเดี๋ยววันหน้าค่อยมาแจกสูตรกันแล้วก็ที่ขาดไม่ได้ในทุกๆวันของ Ying's Lively นะคะก็คือผักสดค่ะผักใบเขียวเนี่ยกินได้เยอะเท่าไหร่ยิ่งดีนะคะกินไปเลยค่ะเพิ่มภูมิต้านทานของเราจ้าสำหรับวันนี้ก็เดี๋ยวจะขออนุญาตกินข้าวก่อนเด้อแล้วก็เดี๋ยวลากันไปก่อนแค่นี้แล้วกันนะคะก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์แล้วก็ Subscribe ให้ Ying's Lively กันด้วยนะจ๊ะบ๊ายบาย ขอบคุณหลายๆนะจ้า